วันนี้นะคะ พี่วันจะมาทำกระท้อนทรงเครื่อง <laughs> มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ บักพร้าว บักพร้าวนี่เฮาซื้อมาเนาะ มะพร้าวกะทิที่เขาเอาไปคั้นกะทิน่ะนะ อืม เฮาไปซื้อมาเฮาก็มาคั่วค่ะ คั่วให้หอมเลยเด้อค่ะ คั่วให้หอม จ้า เฮามาเบิ่งขั้นตอนต่อไป มาดูวิธีทำน้ำจิ้มนะคะกะปิค่ะ กระท้อนทรงเครื่องนะคะกะปิ อ่าแล้วก็น้ำตาลนะคะ ไม่ไม่ใส่น้ำปลานะ ใส่น้ำตาลประมาณ อ่าสองขีด จะไม่ทำเยอะนะคะ จะไม่ทำเยอะแล้วก็ น้ำตาลปี๊บด้วย คน น้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ มันจะหอม มันจะทำให้อ่าสูตรนี้เข้มข้นนะคะ คนตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟเคี่ยวไปค่ะ สิใส่น้ำตาลน้ำอ้อยด้วยจ้ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาล เอ่อ น้ำตาลอย่างเดียว แล้วก็น้ำตาลทราย แค่นี้ก็อร่อย กะปิเอาให้เค็มก็พอนะคะ พี่วันจะใช้ช้อนเดียว ทำคนไปค่ะ คนนะจ๊ะ น้ำตาลเพิ่นเริ่มเดือด อย่าใส่น้ำหลายเด้อ อันน้ำตาลเอ่อน้ำตาลปี๊บ สองขีด น้ำตาลทรายสามขีด ก็เท่ากันกับครึ่งกิโลเด้อจ้ะ กะปิหนึ่งช้อนค่ะ คนเข้าไป คนเด้อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหนึ่งแก้ว น้ำหนึ่งแก้วจ้ะ เราบ่ต้องไปใส่น้ำหลายมันสิข้นโดน แต่ว่าคันเราเคี่ยวโดนๆเนี่ย น้ำจิ้มเพิ่นสิหอมแรงเด้อจ้ะ หอมน้ำตาลหอมทุกอย่างค่ะ คนไปเรื่อยๆเด้อค่ะ น้ำตาลเพิ่นสิ ติดก้นหม้อเนาะ อืม แซ่บๆวิธีเฮ็ดกระท้อนทรงเครื่องนะคะ มันสิแซ่บก็คือน้ำจิ้มเด้อค่ะ น้ำจิ้มมันจะต้องเข้มข้นทรงเครื่อง ประมาณนี้เนาะค่ะ ถ้าว่า ถ้าว่าเพิ่นเย็นมันก็สิเข้มข้น มันสิเข้มข้นนะคะ ประมาณนี้พอปิดแก๊ส ปิดแก๊สค่ะ ชิมแล้วเค็มพอดีค่ะ บ่ต้องเฮ็ดเค็มหลายเนาะค่ะ ออกหวานนำ เค็มหวานนะคะ กระท้อนก็สิเปรี้ยวจักหน่อย คันบ่เปรี้ยวก็สิอันนั้นเนาะ เราต้องเฮ็ดหวานเข้าไว้จั่งซี้นะ เนี่ยกระท้อนทรงเครื่องนี่ เอาน้ำจิ้มนี่สำคัญมากเด้อค่ะ น้ำจิ้มสำคัญมาก เห็นบ่ ใส่น้ำหลายนะมันสิเคี่ยวด้นเนาะ เราบ่ต้อง เราเฮ็ดกินเองมันต้องเคี่ยวด้น คันเราเฮ็ดหลายเราต้องฝีมือจักหน่อยเด้อค่ะ ใส่น้ำหลายอีกจักหน่อยหนึ่ง เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ น้ำตาลก็สิหอมเด้อจ้า วิธีเฮ็ดกระท้อนทรงเครื่องเนาะ ง่ายๆนี่พอละค่ะ ปิดแก๊สเห็นบ่ มันสิข้น คันเวลาเพิ่นเย็นน่ะเพิ่นก็สิเหนียวข้นเด้อค่ะ เห็นบ่ น้ำเพิ่นสิ เรามาดูขั้นตอนต่อไป อ่า เกลือนะคะ เกลือ เกลือ ใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไป เอาพอให้มันเค็มนะคะ ให้พอเค็มนะคะ คนให้เกลือละลาย คนให้เกลือละลายเนาะ แซ่บๆค่ะ กระท้อนทรงเครื่อง กระท้อนเฮาก็สิมีหน่วยเดียวหน่วยใหญ่แห้ง <laughs> เอามาปอกเปลือกกันค่ะ ใส่น้ำเกลือไว้ เอาน้ำเกลือก่อน เฮ็ดน้ำเกลือไว้ก่อน วิธีปอกเปลือกเฮาก็หั่นจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ หมุนไปเลยล่ะค่ะ หมุนไปเรื่อยๆเนี่ย หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปหอมหอมแม้กระท้อนเพิ่น เพิ่นหวานด้วยจ้ะ อันนี้ปุยฝ้าย ปอกไป ปอกไปเรื่อยๆนะคะ หั่นไป หั่นง่ายๆ เฮาบ่ต้องไปอิหยังหลาย เฮ็ดง่ายๆด้วยจ้ะ เฮ็ดขายได้เลยเนี่ย อืม ปอกแล้วก็สับเด้อค่ะ สับ เฮาสับ สับ สับให้เกลือละลายในเนื้อเนาะค่ะ อืม สับไป เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดขายได้เลย เฮาไปซื้อเขามันแพงเนาะ เนี่ยกระท้อนที่ว่าซื้อมาลูกหนึ่ง สามสิบห้าบาท น้ำจิ้มว่าซั่น เฮ็ดกินได้ทั้งปี <laughs> เฮากินกับหยังก็ได้เนาะค่ะ อ่า เวลาเฮาอันนั้นเฮาก็มาทุบ กระท้อนมาทุบ สับแล้วเฮาก็มาบี้ บี้เนาะค่ะ บีให้แห้ง บีให้เพิ่นเข้าไปในเนื้อแหม ให้นะ อืมเวลาเราเฮ็ดเนาะง่ายๆนี่ค่ะ ข้างในกับ เวลาเราอันนั้นเนาะนี่ กระท้อนทรงเครื่อง มาบีกันแล้วก็มาแช่เกลือเด้อ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเราก็สิแช่เกลือไว้ แช่เกลือไว้เพื่อสิบ่ให้เพิ่นดำเนาะและน้ำเกลือก็สิเข้าไปในเนื้อเด้อค่ะเฮ็ดนี่ค่ะ น้ำเกลือก็สิเข้าไปในเนื้อเนาะค่ะ แช่บ่ให้ดำเวลาเราเอามากินก็แซ่บ นี่ค่ะ วิธีทำกันนะคะ กระท้อนทรงเครื่องนะคะใส่มือเด้อจ้ะพอพี่ว่านสิเฮ็ดกินเอง อ่าใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็จะมี อ่านี่ถั่วตากถั่วถั่วลิสงซื้อมาค่ะบ่ได้เฮ็ดเองนะคะโอ้หอมคือเก่าค่ะหอมคือเก่าค่ะ ใส่บักพร้าวเข้าไป หลายๆใส่เข้าไปหลายๆ เนาะค่ะแล้วก็สิมีกุ้งแห้งจักหน่อย กุ้งแห้งใส่ใส่เข้าไป สีสันเนาะเพิ่มสีสันเนาะค่ะกุ้งแห้งเนี่ยก็สิแซ่บบ่เค็ม โรยค่ะ โรยค่ะ อืมจะมาเบิ่งด้วยค่ะ แซ่บแห้งเลยค่ะ กระท้อนทรงเครื่อง แซ่บค่ะเอาเอาเก็บน้ำมันไว้อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกระท้อนทรงเครื่องสูตรยายวรรณพาแซ่บนะคะมาเสร็จแล้วก็มากิน แล้วละเด้อจ้า แล้วแล้วก็มากินกระท้อนทรงเครื่องแซ่บบ่แซ่บอยู่ในน้ำจิ้มเด้อค่ะท่านผู้ชม อ่ะเบิ่งให้จบเด้อค่ะเบิ่งให้จบแล้วก็สิได้เอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดขายได้เลยเด้อจ้า ดูให้จบทำเป็นเลย